โอเคทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยพี่จะพาทุกคนเนี่ยไปทำ quest NPC ทุกตัวบนเกาะเลยเดี๋ยวพี่จะสอนไล่แบบ เอ่อไปหาทีละตัวนะว่าเออแบบตัวไหนใส่ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่จะแบบใส่ทีละตัวทีละตัวให้ดูเลยนะแล้วก็พี่ก็ต้องขอบคุณคนดูมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้คนดูเนี่ยคลิปนี้จะไม่เกิดขึ้นครับผมเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยแต่ละ item เนี่ยมันหายากมาก ถ้าแบบว่าไม่ใช้คนดูช่วยหรือว่าผมไปนั่งตกเองเนี่ย คลิปนี้จะไม่เกิดขึ้นกับผมมันจะนานมากๆคงจะแบบว่าท้ายอีเวนต์นะทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆฮะซึ่งเรามาเริ่มตัวแรกกันเลย ซึ่งตัวแรกเนี่ยตัวนี้ ก็คือเป็นหัวฟักทอง ซึ่งเราให้เอาเนี่ยให้เราเอาวันนี้เนี่ยหัวฟักทองธรรมดา ไม่ต้องติดสถานะทุกคนเราจะค่อยๆไปกันช้าๆนะนี่พอหัวฟักทองเนี่ยไม่ต้องติดสถานะให้คนนี้ พอเราให้คนนี้ปุ๊บแล้วก็มาหาคนแวมไพร์เลย แล้วก็หาว่าคนแวมไพร์เขาอยากได้อะไร อ๋อก็คือปลาแวมไพร์แหละอ่ะพี่กดให้ก่อนเอายืนบนหัวเขาแล้ว พี่ไม่แน่ใจว่าพี่ให้เขาไปยังอ่ะเอาไปเลย โอเคเราได้ title เป็นแวมไพร์ด้วยนะทุกคนเป็นแบบฉายานะโอ้พี่เพิ่งรู้ ไอตัวนู้นน่ะถ้าเกิดว่าเราให้อ่ะเราน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ candy หรือไม่ก็สองร้อย candy นะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าตัวนี้เราได้กี่ candy ไม่รู้ไปดูคลิปกันดูพี่ลืมแล้วพี่ขอโทษแต่ว่าเราได้ฉายามาด้วยแล้วก็คนนี้เนี่ยคนนี้เขาอยากได้ลูก baby Nessie นะทุกคนก็คือเป็น baby Nessie ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยหาได้จากการเคาะประตูนะทุกคนเนี่ยก็คือมาเคาะประตูตามบ้านเนี่ยอ่ะอันนี้ก็ให้เขาไปเลย โอ้นี่มันน่ารักจังเลยเจ้า baby Nessie ตัวน้อย เราก็จะได้เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดลูกเราก็จะได้ หนึ่งพัน candy นะทุกคนโอเคแล้วนี้เราก็เสร็จแล้วส่วนคนนี้เนี่ยเราก็เดินขึ้นมาเราก็จะเจอเอ่อเป็นคนสีม่วงนะทุกคนอันนี้ให้เราเอาเป็นม้าน้ำนะทุกคนเนี่ยม้าน้ำมาตัวนี้ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากบ่อสีสีบ่อห้าสีนะทุกคนมันจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนตัวลับนิดนึงแต่ว่าก็ไม่น่าใช่ตัวลับหรอกนั่นแหละให้เอาอันเนี้ยมาให้คนนี้นะซึ่งพี่ให้ไปแล้วน่าจะได้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ candy นะทุกคนถ้าพี่จำไม่ผิดนะตัวนี้ถ้าให้ได้ห้าร้อยห้าสิบ candy แล้วก็ให้เราลงมาสักหน่อยเนี่ยจะมีตัวแอบอยู่ตรงนี้มันชื่อว่าพีท ตัวนี้เนี่ยให้เราเอา gummy นะทุกคนเป็นปลาต้องเอาติด shiny ด้วยนะเนี่ยตัวนี้ shiny เอามาให้คนนี้ อันไหนติดสถานะหรือไม่ติดสถานะเนี่ยพี่จะบอกนะทุกคนอันนี้ติดสถานะ shiny นะต้องเอามาให้ปะ ไม่ต้องเอามาให้พีทนะนี่พอเราให้พีทเนี่ยเราจะได้สี่ร้อย candy นะทุกคนโอเคแล้วก็ไปตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปเนี่ยให้เราเอ่อขึ้นไปข้างบนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำข้างบนก่อนเดี๋ยวเราค่อยไล่ลงมาข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยไล่มาข้างล่างนะไอตัวนี้ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไล่มาทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนอันนี้ทุกคนสามารถตามตามพี่ได้เลยนะ อ่ะเราขึ้นไปเลย พี่อธิบายเร็วไปพี่ขอโทษนะทุกคน โอเคพอเราเข้ามาถึงปราสาทเนี่ยเราก็จะเจอตัวนี้ อันนี้เป็น Jack Skellington นะทุกคนเป็นตัวจากเรื่องการ์ตูนนะซึ่งพี่ก็ชอบมากๆเลยอันนี้ fun fact นะครับผมให้เราเอาเอ่อคอน coffin crab นะทุกคนเนี่ยเป็นแบบว่า คล้ายๆขนมโลงศพนะทุกคนเป็นอ๋อเป็นปูโลงศพทุกคนเอามาให้คนนี้เลย โอ้นี่มัน coffin crab นี่ เอาไปเลยครับผม นี่พอเราให้เนี่ยเราก็จะได้สองร้อย candy นะแล้วก็ได้เออฉายาหัวกะโหลกด้วย เอ้ยหัวหัวกะโหลกอะไรหัวฟักทอง แล้วก็ให้เราเลี้ยวขวามาเนี่ยเราจะเจอคนนี้ คนนี้เนี่ยให้เราเอาเออเป็นมันจะเป็นเหยื่อนะทุกคนนี่มันจะเป็นอย่างนี้ อ่านี่อันนี้ มันจะอยู่ในหมวด item นะนี่หมวด item นี่เห็นไหมอ่ะให้เราเอาอันเนี่ยเป็นเหยื่อมันเป็นเหยื่อทุกคนให้เราเอาอันนี้เยลลี่เนี่ยมาให้คนนี้นะชื่อเจเรมี่หรือว่าถ้าเกิดว่าใครให้แล้วเนี่ยสามารถกดใช้ได้นะ มันจะให้ประมาณ กี่ candy อันนี้พี่ไม่รู้นะพี่พี่ไม่แน่ใจพี่จำไม่ได้แล้วพี่ขอโทษนะแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก หรืออาจจะเยอะก็ได้อ่ะเรากดใช้ไปเลยเห็นป่ะมันจะเป็นเหยื่อนะทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นเหยื่อหรือว่าใครโชคดีเนี่ย อาจจะได้ candy นะทุกคนอ่ะเดินขยับมาสักหน่อยให้เรามาหาคนนี้ คนนี้เนี่ยเขาต้องการ Sparkling Gold Minnow นะทุกคน minnow นะโอเคให้เราเอาตัวเนี้ยให้เราเอาตัว <laughs> ให้เราเอาตัวเนี้ยทุกคนติดสถานะ sparkling นะทุกคน ถ้าไม่ติดสถานะ sparkling เนี่ยจะให้ไม่ได้ให้เราเอามาให้คนนี้เลย โอ้นั่นมันอ่ะโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เดินหลุดไปหน่อยให้เราเอาปลา sparkling เนี่ยมาให้ผีผู้หญิงคนนี้นะทุกคน อ่ะเอาไปเลย พอเราให้เนี่ยเราจะได้เอ่อสี่ร้อยสี่สิบ candy นะทุกคน แล้วก็ข้างในเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนไม่มีอะไรเลยให้ทุกคนเนี่ยเดินออกตามพี่มาได้เลยนะ นี่ทุกคนเดินตามพี่มาได้เลยเดี๋ยวเราจะไล่ quest ไปเรื่อยทุกคนจะได้ไม่พลาดนะทุกคนไม่เดินตามพี่ทุกคนอาจจะพลาดนะแล้วก็เดินมาตรงสวนนานี่ทุกคนนี่ เห็นหุ่นไล่กาตรงนี้ไหมเราสามารถคุยได้ นั่นแหละครับผมคนที่ช่วยผมอ่ะถ้าเราเดินมาตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นหุ่นไล่กาหุ่นไล่กาชื่ออะไรสแคโร่นะทุกคนน่าจะนะทุกคนเนี่ยถ้าเราเอาหุ่นไล่กาเนี่ยมาให้คนนี้ อ่าน่าจะได้ประมาณสักสองร้อย candy มั้งอันนี้พี่ไม่แน่ใจแต่ว่าพี่ให้ไปแล้วบางตัวพี่ให้ไปแล้วนะทุกคนพี่ขอโทษนะ อ่าโอเคต่อไปแล้วก็ไปตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปเนี่ยเราเดินออกมานะทุกคนเราเดินออกมาจากฟาร์มนะแล้วก็เดี๋ยวใช่เปล่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายพี่ขอโทษให้เราเดินออกมาจากฟาร์มเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะทุกคนนี่ให้เรามาคุยกับคนนี้คนนี้เนี่ยเขาต้องการ candy corn cord นะทุกคนเป็นแบบติดสถานะ sparkling นะซึ่งมันเป็นตัวนี้นี่ตัวนี้เลยทุกคนจะเป็นปลาแบบว่าอ่าเป็น candy นะเป็นปลาข้าวโพด candy อะไรอย่างนี้ให้เรา เอามาให้คนนี้เลยต้องติดสถานะ sparkling ด้วยนะถ้าไม่ติด sparkling จะใส่ไม่ได้นะทุกคนอ่ะให้ไปเลยพอเราให้ไปเนี่ยเราจะได้มา สามร้อยห้าสิบ candy นะทุกคนพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยให้เราเดินขึ้นมาสักหน่อยเจสเปอร์ต้องการปลา werewolf นะทุกคนแล้วก็พิมพ์ไปเลย นี่ปลา werewolf shiny ตัวนี้เนี่ยอ้าวอ้าว เอาพี่ถือไม่ติดนะทุกคนอาจจะ bug นะพี่ขอโทษนะปลา werewolf เนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูก็ได้ถ้าเกิดเดี๋ยวพี่มีรูปนะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูก็ได้ปลาตัวนี้นี่แหละ ปลาตัวนี้เนี่ยเราต้องทำการให้มันติดสถานะ shiny นะพอติดสถานะ shiny ปุ๊บให้เราเอามาคุยกับเจสเปอร์ถ้าไม่ติดสถานะ shiny เราจะคุยไม่ได้นะทุกคนอ่ะพี่ส่ง quest ก่อน อ่ะพอเราคุยส่ง quest ปุ๊บเราจะได้มาสี่ร้อย candy นะทุกคนพี่ขอโทษนะทุกคนเมื่อกี้พี่ลืมว่าตรงข้างหลังคฤหาสน์เนี่ยมันจะมีตัวลับอยู่ข้างหลังด้วยพอเรามาถึงคฤหาสน์เนี่ยให้เรามาเดินมาข้างหลังนะทุกคน มามันจะมีตัวตัวตลกอยู่นะนี่เห็นไหมมันจะมีตัวตลกอยู่ให้เราเอาเนี่ยให้เราเอาปลากระเบนหลุมศพนะทุกคนให้ติดสถานะ shiny นะถ้าไม่ติดสถานะ shiny มันจะใส่ไม่ได้นะให้เราเอาไปคุยกับแกเลยโอ้เออนั่นมัน shiny ปลากระเบนหลุมศพนี่เราจะได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบ candy นะทุกคนถ้าเราเอา quest มาใส่ตัวนี้นะแล้วก็พี่ลืมบอกว่าตัวไหนต้องต้องหาจากไหนบ้างพี่ลืมหมดทุกคนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ค่อยสรุปทีเดียวก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยสรุปทีเดียวก็ได้โอเคทุกคนปลา spider salmon เนี่ยมันจะอยู่แบบแอบๆนะทุกคนให้เราเนี่ยล่อน glider มานะ นี่ตรงนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่มาตรงนี้ก็ได้เนี่ยมาตรงอีเวนต์แม่มดนะทุกคนให้เราเนี่ยหันซ้ายนะเนี่ยหันซ้าย แล้วเราก็ขึ้นทางขึ้นตรงนี้เลยแบบปกติเลย อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะทุกคน อันนี้เผื่อใครไม่รู้จริงๆ ให้เราเดินมาทางนี้ ให้เราถือปลา spider ด้วยนะ นี่เอาไปคุยกับแกเลย ซึ่งพี่คุยกับแกไปแล้วพี่จำไม่ได้ว่ามันให้ candy เท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะให้ประมาณสองสามร้อยมั้ง ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะอยู่แบบต่างจากเพื่อนนะทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ่อให้เราเดินมาตรงแม่มดนะทุกคนเนี่ย พอถึงแม่มดปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวขวาเราจะเจอบ้านนี้ แล้วก็เราเจอบ้านนี้เนี่ย แล้วก็เดินตรงไป นี่เราก็จะเจอคนนี้เลย เขาจะแอบอยู่นะ ให้เราเอาปลา Candle Crab แบบ shiny นะทุกคนนี่ ปลา Candle Crab จะเป็นปลาแบบนี้ นี่ ต้องสถานะ shiny นะ ถ้าไม่ shiny มันจะใส่ไม่ได้นะทุกคน นี่ให้เราเอาไปคุยกับแกเลย พอเราคุย quest เสร็จเนี่ย เราจะได้มา สี่ร้อย candy นะสำหรับตัวนี้นะทุกคน โอเคทุกคน หลังจากที่พี่ไปไล่หาไล่เล่นมันเนี่ย พี่เผลอพลาดไปตัวนึงนะทุกคนนี่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากการเคาะประตูหรือไม่ก็ตกในบ่อกิจกรรมทุกคนเนี่ยแบบบ่อที่เกาะเนี้ยเนี่ยที่เกาะนี้หรือไม่ก็ที่บ่อห้าสีก็ได้ อันนี้พี่ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราจะได้จากการเคาะประตูแน่นอน ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้เราเอาแบบว่าตัวปลาตัวนี้นะ เจ้า Marshmallow Mackerel นะเนี่ยเอามาให้คนนี้เจ้าวินเซนต์เนี่ย ถ้าถามว่าวินเซนต์อยู่ไหนเออมันจะอยู่ตรงด้านซ้ายของแม่มดนะทุกคนเนี่ยเห็นป่ะมันจะอยู่ตรงบ้านสูงๆนี่ตรงอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ให้แกไปเลย นี่พอให้แกปุ๊บเนี่ยเราจะได้มาสองร้อย candy นะทุกคนนั่นแหละครับผมนี่คือสิ่งที่ผมพลาดไปผมขอโทษผมขอโทษนี่คือสิ่งที่ผมพลาดไป แล้วก็มันจะมีอีกสองตัวที่เหลือนะอีกสองตัวที่เหลือเนี่ยพี่ขอเอาไว้คลิปหน้านะก็คือตัวนี้กับจะเป็นปริศนาเนสซีนะเนี่ยเป็นอันนี้พี่ขอไว้คลิปหน้าเพราะว่า quest พี่ยังไม่เสร็จแล้วก็พี่จะหาของไม่ครบพี่อยากให้ของมันครบก่อนแล้วก็มาสอนมันจะได้ดีกว่าโอเคไหมพี่จะไล่ไปทีละตัวนะถ้าเกิดว่าตัวไหนหายังไงเนี่ยพี่จะไล่ไปทีละตัวนะ spider salmon เนี่ยเราสามารถหาได้จากเฮ้ยเราสามารถหาได้จากบ่อห้าสีทุกคนไอ้บ่อห้าสีเนี่ยถ้าเราไปตกเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ตัวนี้ ถ้าเรามาตกบ่อที่ตรงอีเวนต์เนี่ยเราเหมือนเราจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ที่แบบที่เกาะอีเวนต์เนี่ยเหมือนเราจะไม่ค่อยได้ปลาตัวนี้เราเหมือนเราจะได้จากการเคาะประตูเหมือนกันแล้วก็ได้จากการตกเหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่เหมือนจะได้จากการเคาะประตูซะมากกว่านะปลาตัวเนี้ยแล้วก็อันนี้ตกที่ไหนก็ได้แต่ขออย่างเดียวคือ ขอให้มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงมันจะได้หาง่ายๆครับผม แล้วก็มันชอบกินอ่า gummy นะอันนี้อันนี้หากันในความพี่เลยบอกเหยื่อเป็นพิเศษนะมันชอบกินปลาสีแดงกันทุกคนปลาสีแดงคือไหนคืออันนี้ นี่ gummy fish มันอยากกินอันนี้ แล้วก็ต้องหาในฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไม่หาในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะหาลำบากครับผม กดผิดกดผิด อ่า แล้วก็ baby Nessie เนี่ย baby Nessie เนี่ยสามารถหาได้จากการเคาะประตู ให้เราไปเคาะประตูตามบ้านเลย เห็นคนดูเขาบอกว่าอัตราการออกเห็น ว่าจะเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ถ้าพี่ผิดพี่ขออภัย อันนี้พี่ไม่รู้ เห็นคนดูเขาบอกมา แล้วก็ Ghost Minnow เนี่ยก็หาได้จากอ่าตกในที่อีเวนต์เลยครับผม หรือว่าหาได้จากการเคาะประตูเหมือนกันถ้าพี่ไม่แน่ใจนะ แล้วก็อันนี้ปลานี้เนี่ยปลา werewolf เนี่ยหาได้จากอ่าบ่อห้าสีทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ใช่บ่อห้าสีเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะตกติดไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ที่พี่ไปตกได้เนี่ยพี่ได้มาจากบ่อห้าสี แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยอ่าได้จากการเคาะประตูเหมือนกัน แล้วก็ได้จากการตกเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่พี่เหมือนว่าจะได้จากการเคาะประตูซะมากกว่าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะได้จากการตกเป็นส่วนใหญ่ ตัวนี้จากการตกเป็นส่วนใหญ่เลย ตกที่แบบว่าเกาะอีเวนต์ทุกคน พี่ไม่แน่ใจว่าไปเกาะอ่าไปตกที่บ่อห้าสีเนี่ยมันจะช่วย เอ้ยมันจะมีไหม อันนี้พี่ไม่แน่ใจ แต่ส่วนใหญ่ที่พี่ได้เนี่ยมันได้จากบ่อที่อีเวนต์นะทุกคนเนี่ยก็คือเกาะอีเวนต์นั่นแหละ แล้วก็แวมไพร์เนี่ยปลาแวมไพร์น่าจะได้จากบ่อห้าสีเหมือนกันนะทุกคน ถ้าไม่ใช่บ่อห้าสีพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตกขึ้นไหมแต่ส่วนใหญ่ที่พี่ตกได้เนี่ยได้จากบ่อห้าสีครับผม แล้วก็ Candy Corn Cross เนี่ยมันหาได้จากการเคาะประตูแล้วก็หาได้จากการตกเหมือนกันพี่ไม่แน่ใจว่าตกตกได้ไหมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพี่หาได้จากการเคาะประตูครับผมไอตัวนี้นะ แล้วก็ Candle Crab เนี่ย Candle Crab หาได้จากการตกครับผม แล้วก็หาได้จากการเคาะประตูเหมือนกัน เหมือนอันนี้เนี่ยน่าจะตกได้ที่บ่อห้าสีแล้วก็บ่อเอ่อเกาะอีเวนต์ธรรมดาเหมือนกันนะ อันนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวนี้เลยตัวนี้เนี่ย หาได้จากบ่อห้าสีนะคนเจ้าตัวเคลพายเนี่ยถ้าไม่ใช่บ่อห้าสีมันจะไม่มีทางขึ้นมาเลย พี่ลองตกดูแล้วตัวเนี้ยถ้าไม่ใช่บ่อห้าสี มันจะไม่ขึ้นครับผมไอตัวนี้เนี่ยอ่ามันก็คล้ายๆเหยื่อครับผมมันเหมือนเป็นกล่องเหยื่อที่แบบ exclusive กว่าอะไรอย่างเงี้ยหาได้จากเอ่อเกาะอีเวนต์เลยครับผมเกาะอีเวนต์บ่ออีเวนต์ธรรมดาเลยครับผมหรือว่าบ่อห้าสีอาจจะตกขึ้นหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอไอตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้หุ่นฟางหุ่นฟางเนี่ยได้จากบ่อเกาะอีเวนต์นะทุกคนได้จากเกาะอีเวนต์ไม่น่าพี่ไม่แน่ใจว่าบ่อห้าสีเนี่ยตกได้ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยได้จากเกาะอีเวนต์อันนี้เราไปแบบละเอียดละเอียดเลยนะพี่ไม่แน่ใจว่าน้องๆอยากรู้เหยื่อไหมถ้าเกิดน้องๆอยากรู้เหยื่อเนี่ยก็ วิกิเลยครับผม
ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยเด้อ Thank you for watching สวัสดีครับ